อันนี้ก็รอถ่ายรูปอยู่ถ่ายคลิป ไอ้นี่ถ่ายไป3 ชั่วโมง
เมมผมเต็มอ่ะ
ถ่ายจนเมมเต็ม เป็นไรไหมทำแท้ง ไม่ใช่แล้วทำไมอ่ะเป็นไร ทำอะไรเจ็บ เห็นผีเห็นอะไรบ้างเนี่ยเนี่ยมาบ้านเนี่ยเห็นอะไรบ้างยังไม่เห็นใช่ไหม
แล้วก็ลงเมื่อไม่กี่วัน
ลงหรืออะไรลง นี่มันต้องมา
มา บ้วนปาก ลุกไหวก็บ้วนปาก
เขาบอกสี่เขาบอกว่าให้สามคนต่อ
ขอ3 ตัวเองให้กูแค่ตัวเดียวเองเดี๋ยวก่อน
มันให้ไปแล้ว2 ตัว
ให้อะไรวะ
ให้ไปแล้ว
สี่อะไรนะ
สี่มาที่หลังให้ไปแล้วให้ก่อน2 ตัว
ทำไมกูไม่ได้ยินเลย
ให้2 9
ให้291
291เหรอมันให้กันตอนไหนวะ
ก่อนเขาจะมานั่งตรงนี้ให้ เขามาบอกสี่ที่หลัง
29ก่อนหรือสี่ก่อน จะลุกหรือไม่ลุก ถ้าไม่ลุกให้เรียบร้อยนะ เพราะตอนนี้รออยู่
ไล่แล้วไล่แล้ว ไม่กี่คนละ เขามากันตั้งตีหนึ่งนู่น
ปุตตะกาโมละเพปุตตังธนกาโมละเพทนังอาทิกาเยยยังยะเทวานังปิยตังปุตตวายิติปิโสภวะยะมะราชาโนทาเวสวรรณโน
มาด้วยกัน
โตนะโมพุทธายะทาเวสวรรณโนจตุมหาราชิกายะขะพันตาพัทธะโตเวสสะมุขะพุทธังพุทโธทาเวสวรรณโนนะโมพุทธายะนิจานิจากาเยกาเยเจโตเจโตวิติวิติปีติปีติสิกเลสิกเลอานะยันโตอานะยันโตกายะสันติกายะสันตินิจานิจากาเยกาเยเจโตเจโตวิติมีเก้าอี้เขานั่งไหมอนิจานิจากาเยกาเยเจโตเจโตวิติวิติปีติปีติสิกเลสิกเลอานะยันโตอานะยันโตกายะสันติกายะสันตินิจานิจากาเยกาเยเจโตเจโตวิติวิติปีติปีติสิกเลสิกเลอานะยันโตอานะยันโตกายะสันติกายะสันติ นิจานิจากาเยกาเยเจโตเจอย่าไปนั่งเลยนะ
อย่าไปนั่งนะ
ไม่นั่งไม่นั่ง
ตานั่งไม่ได้
เอาเก้าอี้นั่งให้คุณแก่นั่งได้ไหมนิจานิจากาเยกาเยเจโตเจโต
ขอเก้าอี้น้อย
ปีติปีติสิกเล
ได้ไหม
นิจานิจากาเยกาเยเจโตเจโตวิติวิติปีติปีติ
นั่งมึงไหมวะ
อานะยันโตอานะยันโตกายะสันติกายะ
นั่ง นี่นั่งเก้าอี้น้อยได้
กาเยเจโตเจโตวิติวิติปีติปีติสิกเลสิกเลอานะยันโตอานะยันโตกายะสันติกายะสันตินิจานิจากาเยกาเยเจโตเจโตวิติวิติปีติปีติสิกเลสิกเลอานะยันโตอานะยันโตกายะสันติกายะข้าพเจ้าขอเปิดทางสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะอะไรที่อยู่ในตัวเองนะขอให้ลงมานะอมจงมาอมลงมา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 อมจงมาลงมาลงมาจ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 งมาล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 ง ลงมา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 
ยืนพิงก่อนได้ไหมเดี๋ยวหาเก้าอี้ให้
ลงมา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 ซะลงมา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 เป็นอะไรลงมานะลงมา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 จานิจากายเยกายเยเจโตเจโตวิติวิติปีติปีติสิกเลสิกเลอนะยันโตอนะยันโตกายสันติอะไรที่อยู่ในตัวมึงเนี่ยจงลงมาซะนะอนิจจานิจากายเยกายเยเจโตเจโตวิติวิติปีติปีติสิกเลสิกเลอนะยันโตอนะยันโตกายสันติกายสันติอนิจจานิจากายเยกายเยเจโตเจโตวิติวิติปีติปีติสิกเลสิกเลอนะยันโตอนะยันโตกายสันติกายสันตินะลงมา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 นิจานิจากายเยกายเยเจโตเจโตวิติวิติปีติปีติสิกเลสิกเลอนะยันโตอนะยันโตกายสันติกายสันตินิจานิจากายเยกายเยเจโตเจโตวิติวิติปีติปีติสิกเลสิกเลอนะยันโตอนะยันโตกายสันติกายสันติอนิจานิจากายเยกายเยเจโตเจโตวิติวิติปีติปีติสิกเลสิกเลอนะยันโตอนะยันโต นิจานิจากายเยกายเยเจโตเจโตวิติวิติปีติปีติสิกเลสิกเล ปีติปีติสิกเลสิกเลอนะยันโตอนะยันโตกายสันติกาย นิจานิจากายเยกายเยเจโตวิติวิติปีติปีติสิกเลสิกเลอนะยันโตอนะยันโตกายสันติกาย
ไม่ได้ครับ เพราะมันเป็น ถ้าเราถ่าย ต้องใช้ความ ถ้าเราอ่าน
พอแล้วนะแค่นี้อยู่เป็นพอแล้ว
ปกติถ้าเราใช้โทรศัพท์
200เท่าไหร่นะ โอเคเดี๋ยวมันก็สลัด ไปซะนะ ไม่อยู่ไปซะมึงนะมาอยู่กับเขาทำไมมาเกาะมาแกะนะไปซะมึง ไปซะนะเอาน้ำมาเอาน้ำอีก หยิบน้ำมาให้ขวดนึง ไป ไปยัง ออกไปซะมึง จะไปเปล่า ฮะ มาอยู่กับเขาแล้วได้อะไร
อยู่ในกองนี้ไม่ใช่เหรอ กอง
หยิบได้หมดแหละไม่เป็นไรน้ำอ่ะเดี๋ยวก็เอาอะไรก็ได้ถ้าเกิดเอามาแล้วอ่ะไม่ต้องซีเรียส รอให้เองไหวก่อนนะเองลุกขึ้นให้ได้ก่อนนะเองยังลุกไม่ได้เลย รอให้ลุกให้ไหวก่อน น้ำเอาไปยกได้หมดเลยข้าวสงข้าวสารอ่ะ รอให้ลุกให้ไหวก่อน ไป อยู่หาอะไร ทำไม เป็นอะไรมาอยู่กับเขาเนี่ยฮะ ขะอาวุธทังฮะ จะเอาอะไรต้องการอะไรฮะไป อยู่หาอะไรเนี่ยฮะ ออกมาเอาคิวกูเยอะเร็ว ไปไหม จะไปเปล่า ฮะสักขะอาวุธทังจะไปไหม สักขะอาวุธทัง ไป ขะอาวุธทังไปเปล่า มึงอย่าดื้อเหมือนผีใต้นะฮะ ไปไง ฮะไป ไปเปล่าสักขะอาวุธทังเวสะภุสะเวสะภุสะเวสะภุสะเก้าอี้มาดิ เก้าอี้นี่มา จ้าจ้าจ้า อะไรไงมึงฮะ ไป ขะอาวุธทังไป ขะอาวุธทัง ขะอาวุธทังไปมาแฝงอยู่เขาทำไมเนี่ยฮะ อะไร มึงมายังไงเนี่ยใครให้มึงมาฮะเอายังไงสักขะอาวุธทังสักขะอาวุธทังเวสะภูสะจะไปเปล่ามึงอย่าดื้อดิฮะอะไร ไป ฮะเป็นอะไร มาก็ไม่พูดฮะมาดีมาร้ายกูก็ไม่รู้กูเปิดก่อนจะได้เปรียบ อาวุธยังไงไปมานี่อาวุธ ใครมาเขาวะ ใครเป็นญาติเขา ยังไงอันนี้มันคือใครเนี่ย มึง ต้องการอะไรมึงมาร้องห้องร้องไห้ฮะไปได้แล้วไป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 กูรำคาญด้วยคิวกูเยอะวันนี้กูไม่มีเวลาเล่นกับมึงหรอก อาวุธ กะอาวุธ กะอาวุธ สักขะอาวุธทังไป มาอะไรจะเอาอะไรจะไปเกิดเปล่า จะเอาอะไรฮะ มาอยู่นี่กูใหญ่เว้ย ยังไง ไปไหม เป็นอะไรกับมันบอกกูมา ออกปากมาฮะ แล้วมาอยู่กับมันทำไมอ่ะจะไปเกิดเปล่าใครส่งมึงมา หัวมึงมาใกล้ๆหน่อยดิมึงจะได้รู้มั่งมึงรู้สึกกูถ่ายสักไกลเลยหัวมันนะ กูจะได้ถามไม่รู้เรื่องอยู่ข้างหลังกูเนี่ยฮะมึงนี่อันนี้ข้างนอกนะ ยังไง ฮะ จะเอาอะไร บอกหัวมันนี่หรือว่ารักหัวมันหัวมันหล่อเลยไงฮะ อยู่จะไปหรือเปล่าอยากไปยัง อยากไปเปล่า ไปนะมึงไปแน่นะ ให้บอกอีกครั้งหนึ่งจะไปไม่ไป ไปนะเอาแค่นั้นแหละแค่นั้นแหละนะ พนมมือ สัพเพสัตตาสัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นนะจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดนะอย่าได้จองเวรซึ่งกันและกันเลยนะไอ้วิญญาณดวงนี้นะ ข้าจะแผ่เมตตาให้เองนะบุญอันใดที่ข้าจะทำมาทั้งในอดีตและปัจจุบันนะขอแบ่งให้เองนะอิมังอิทังญาตินังโหนตุสุขิตาโหนตุญาตโยนะผลที่ข้าพเจ้าทำนะขอให้เองไปสู่ในภพภูมินะ บุญอันใดที่มึงเคยได้ทำครั้งยังเป็นมนุษย์นะบุญอันใดนะที่พ่อแม่มึงทำให้นะบุญอันใดที่ไอ้นี่มันทำไว้นะขอส่งผลให้มึงไปเกิดในภพภูมิที่ดีนะตัดเวรตัดกรรมนะสิ้นเวรสิ้นกรรมกันในภพชาตินี้นะอย่าได้จองเวรซึ่งกันและกันเลยนะสัพเพสัตตาสัตว์ทั้งหลายที่กันเป็นทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดนะจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดนะเดี๋ยวจะมีนะบริวารมารับไปนะจะมีคนมารับมึงไปนะมึงจงไปกับเขาซะนะบริวารข้านะจงมารับดวงวิญญาณนี้นะไปสู่ภพภูมิที่ดีนะตัดเวรตัดกรรมสิ้นเวรสิ้นกรรมกันในภพชาตินี้นะอย่าได้จองเวรซึ่งกันและกันเลยนะเอามารับไปหิวเยอะ ไป เอามองอะไรกันเนี่ย ไม่เคยเห็นหรือเนี่ย
ไม่เคย
ไม่เคยเห็นไม่ดูเนี่ย
ไม่เคยค่ะ
เนี่ยเป็นที่เดียวแหละที่ทำแบบคนเดียวมีใครอยากเป็นเหมือนกูไหม
อืม
เฮ้ยเมื่อกี้เห็นน้ำเย็นๆอยู่เลยไหนวะเนี่ยน้ำเย็นๆเลย เฮ้ยมารับไปดิช้า นะ คนรอกูเป็นร้อยชิบหาย ถ้าเลิกทำไปนี่มันผิดนะแบบกูจะไม่ทำแล้วกูจะเลิกแล้วปิดสำนักแล้วเนี่ย
ไม่ได้ค่ะเราคนเราเยอะ
ไง ยังไม่ได้ยกข้าวยกอาหารอะไรเลยไปนะนั่งอยู่มุมนั้นน่ะ เอาไปกับเขาซะนะมารับไปนะอย่าดื้อ นะ ไปคิวเยอะคิวต่อไปใคร
นั่นแหละค่ะนั่ง
ไหน
น่ะ
มาทั้งครอบครัวเลยครับ
มาทั้งครอบครัว
มาครอบครัวเลย
เป็นทั้งครอบครัวเลยครับ
ชัยภูมิ
ชัยภูมิ
6 คนค่ะอาจารย์
6 คน
จ้ะ
อ๋อเองมา2 คนใช่ไหม
นู่นค่ะกลุ่มนู้น
อ๋อครอบครัวนั้นโอเคนะมึงไม่ได้แล้วรู้ป่ะ ได้มาทำกับเขาได้ป่ะ มาด้วย
สองแถวคันเดียวคุ้มครับ
ไป
ขึ้นยากอะ
หมดสภาพเลยกูตอนแรกเก่งนักเลยโนรานั่งท่านี่แบบยังมั่นใจมาคนใต้มาหากูมาหากู
หมดสภาพ
ตอนนี้เนี่ยสภาพ
ลำสวยลำอ่อนช้อยมาก
ช้อยมาก
คนเปิดหัวถึงบ้านแล้วมั้งวันนี้
เอามาคิวต่อไปเลยมานั่งเลยนะมาใคร เอามาผัว มา โอ้โหเอาเมียกูไม่ใช่เมียเขาไม่ใช่เมียกู ทำงานอะไรกันอยู่นี่อยู่จังหวัดไหน สุโขทัยมึงมาหากูเนี่ยนะ เอาไปมึงลุกสุโขทัย นะสุโขทัย หายแล้วไปมึง ไปโดนอะไรมาวะอายุเท่าไหร่เนี่ย25โอ้โหโดนอย่างนี้อยู่เลยเอาไป เป็นก็ผีมันอยู่ในตัวมึงรู้เปล่าว่ามึงนอนกับผีมาตั้งนานเนี่ย รู้ป่ะ
แล้วที่เห็นอะไรเงี้ย
เออเห็นเอาเล่าเอา
แล้วที่ฝันที่เห็นมันคือ
อะไรนะ เดี๋ยว32มึงจะรู้เองไป อย่าเพิ่งมาบอกกู เอา
อีกหลายปี
หลายปีมึงอ่ะมึงเอาผีออกจากตัวดีแล้วมึงไม่ต้องอยากรู้หรอกหนูมียานอะไรดูอยากมีอะไรมึงมีผีอยู่ในตัว
ไม่คือหนูงงไงเพราะว่ามันเห็นเรื่อยเลย
เอา
งวดแล้วก็เกือบ
มารถอะไรกันเนี่ย รถยนต์มาโอ้ขับรถกันมาเลย อธิษฐานดีๆนะไอ้หนุ่มนะมึงจะมาให้กูทำอะไรเนี่ยกูไม่รู้
มันก็
ปวดเนื้อปวดตัวอีก ก็มึงนอนกับผีซะชินนะ อยู่กับผีอ่ะ
พี่กินน้ำไหม